ผู้ชายคนหนึ่งกำลังเดินไปตามถนนแล้วได้ยินเสียงแว่วมาจากข้างหลังหยุดถ้าเดินไปอีกก้าวเดียวเจ้าจะตายเพราะถูกก้อนอิฐหล่นใส่หัว ชายคนนั้นหยุดและมีอิฐขนาดใหญ่หล่นลงตรงหน้าเขามองอย่างงุนงงและเดินต่อไป ขณะที่กำลังจะข้ามถนนก็มีเสียงเตือนอีกครั้งหยุดยืนอยู่กับที่ขืนเจ้าเดินอีกก้าวเดียวเจ้าจะถูกรถชนตายแน่ๆเขาทำตามคำสั่งขณะที่รถคันนั้นเฉี่ยวเขาไปนิดเดียว ด้วยความสงสัยชายคนนั้นถามขึ้นลอยๆว่า ท่านเป็นใครอะ <laughs> ข้าคือเทวดาผู้คุ้มครองเจ้าไง เสียงนั้นตอบ อ๋อเหรอ ถามหน่อยเถอะแล้วท่านไปอยู่ที่ไหนตอนที่ผมตัดสินใจแต่งงานนะฮะ <laughs> ตอนที่ผมแต่งงาน ทำไมไม่มาเตือนว่ามันจะเป็นแบบนี้ไว้ <laughs>